จักขอเปิ้งบุญ เหมือนอ่อนก่อนนั้น จักขอเปิ้นฮือคำแดง 6,000ก่อนนั้นยังเป็นคำแข็ง ถ้านี้คำแดง ก้าแปงบอดน้อย บาท32เนื้อทองเป่งป้อย 6,000ดีพิรุษ ฝ่ายกำมันหน่อองค์พระพุทธ ก็ขานตอบถ้อย ขียา ว่าในวันนี้ขอเมื่อปรึกษา บอกมาดา ขอไปจริงเจ้า ซ้ำลูกคนเดียวจักฮือต้องเต้า หรือไม่ยอมเอา สิ่งทรัพย์ ไก่เมืองคนเหมือนการไปทับ จักต่อสู้ผีมัน วันผู้เจ้า คงจักหูกัน ฮือเจ้ากำมัน มาเกิดอยู่ท่า หายดีใดจักได้หันหน้า สติเฮามา เดี๋ยวนี้ ส่วนหกกำมันได้ฟังก้าวจี้เป็นเตี้ยงมั่นสัญญา จึงว่าดีแล้วหิบเมื่อปรึกษา บอกมาดาขอไปจริง เจ้า กันไปถึงส่วน บอกตามเก้าเงา หกองค์เฮา ปี้น้อง มาขอจ้างไป สู่ประเทศต้อง คงเขตห้อง เมืองมาน ที่ผียักหายลักเอาสันฐาน แม่เท่ากำมันตั้งหกเมื่ออัน แต่เก้าถึงป่ายตามลายสอดดัน จุงมาดาฟัง ที่สาน ข้าจักขอไป กับองค์แม่จัน จักป่งปล่อยข้าไปกา